สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้วันจันทร์เนาะค่ะ จันทร์ที่ 3 กรกฎาคมพศ66เนาะค่ะพศ23เนาะ มาจ้ะ เขาเรียกอะไรซุปหน่อไม้กับถั่วงอกจ้ะ ใส่หน่อไม้กับถั่วงอกลงไปค่ะกันเนาะค่ะ แซ่บกับข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวร้อนๆเย็นหมดแล้วจ้ะ หุงแต่เช้านะจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆ หน้าบ่ได้แต่ง หน้าสดๆเลย <laughs> ขอบตาจะไม่ค่อยดี เหี่ยวย่นจ้ะนอนไม่ค่อยอิ่ม มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆขอนั่งอย่างนี้นะจ๊ะเห็นบ่เนาะบัดนี้ เห็นแล้วเนาะ โอเคมาจ้ะ ก็ ซุปธรรมดาจ้ะ ใส่รสดี แต่น้ำปลาร้าขาดนะจ๊ะ ซุปหน่อไม้ แซ่บๆ กินข้าวเหนียวติดไม้ติดมือ <laughs> เสียงดังเด้อจ้ะเปิดหน้าต่างไว้ ลมแรงวันนี้ว่าจะออกไปเลาะป่าหาเห็ดอยู่ ไม่รู้ออกหรือยังไม่รู้เห็ดก็ได้ ฝนมันตกมาแต่ไม่แรง2-3 วันนี้ก็ครึ้มจ้ะตกมาพอใบไม้เปียกแต่ไม่รู้ บนภูเขามันจะออกหรือยังเห็ดไม่รู้ อากาศน่ะร้อนแต่รอฝนอย่างเดียวถ้าฝนตกก็ เห็ดก็จะออกตอนแรกว่าจะไปแล้วจ้ะวันนี้แต่ว่าลมแรง ก้อนเมฆเดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดจ้ะก็เลยไม่ไปเพราะว่าถ้าเราไปเคยไปที่ก่อนลมแรงเนาะค่ะป่าเห็ด กิ่งแบบกิ่งต้นสนนะคะถ้ามัน เก่ามันผุแล้ว เวลาลมมาแรงๆถ้าเราไปเดินใต้นะมันจะหักลงมาใส่หัวเราก็เลยไม่ไปวันนี้ อาจจะพรุ่งนี้ ไงก็ฝากดันสาวไทยเลยนะคะถึงบ่มีคลิปที่ว่า น่าสนใจแต่ว่าก็มาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ด้วยเด้อค่ะเด้อจ้าเพื่อน คนอื่นเข้ามาทีหลังเข้าไปเป็นแสนซับ <laughs> แต่ก็ดีใจนะ เพราะว่ามันแล้วแต่พรสวรรค์ของแต่ละคนเนาะ <coughs> ของใส่เราคือจะไม่มีทางนี้มั้ง ตอนแรกว่าจะหยุดทำแต่ว่าก็ทำทักทายเพื่อนๆไปมันเหงา ไม่รู้จะคุยกับใคร ถึงขาดน้ำปลาร้าแต่มันก็แซ่บ เมนูสุขภาพ คล้ายๆเอาอัน เขาเรียกอะไร ผงทำลาบอะจ้ะ ซุป ต้มน้ำร้อนๆแล้วก็ใส่ แบบแห้งๆ ใส่อัน ถั่วงอกนะคะแซ่บ จะให้กินแบบ เครื่องครบสูตรอยู่ไทยก็บ่ได้จ้ะ ถ้าอยู่เมืองไทยถ้าบ่มีเงินซื้อก็ บ่มีเครื่องครบใส่คือกันเนาะค่ะ ประมาณนั้น อยู่เมืองนอกกินแบบไหน มีอะไรก็กินแบบนั้นจ้ะ แซ่บ ของอะไรมันก็แซ่บอยู่จ้ะแต่ว่าเป็นกับปากเราแต่ตอนนี้ก็โอเคอยู่แล้วจ้ะเป็นกับเราก็เครียดหรือเปล่าเรื่อง นั้นเรื่องนี้ คนเราเครียดหรือว่า สะทบสะเทือนทางจิตใจเนี่ยมันอะไรก็บ่แซ่บเนาะ ใครเป็นคือเราบ้างแต่ก็พยายามนะเพื่อนๆพยายามกินพยายามสู้จ้ะ พยายามเข้มแข็ง ข้าวเหนียวหุงเอาในหม้อไฟฟ้า บ่มี หวด บ่มีกระติบข้าวมีแต่น้อยๆเล็กๆอะ กินแค่ คาบเดียวก็หมด กลับไทยหลายรอบแล้วจ้ะ2 ปี3 ปีกลับไป ไปเมืองไทย3 ครั้งก็บ่ได้ซื้อกระติบข้าวเหนียวมาเนาะปีหน้าแหละจะไปขอนแก่น FC อยู่ใกล้ๆขอนแก่นก็มาหาเด้อจ้ะ ถึง ไม่มีเงินก็ไปเที่ยวได้จ้ะ ตลาดคูไซ แต่ก็ไม่เคยไปนะ เคยเห็นแต่เขาออกผ่านๆมา จะไปซื้อของค่ะ <coughs> เพื่อนฝรั่งไปด้วย ให้เขาพาไปเที่ยว พาเขาไปเที่ยวด้วยจ้ะเขาอยากเห็นบ้านเรา ก็ไปหลายรอบเนาะ ขออภัยด้วยสุดๆเพราะว่าอากาศมันเย็น ถ้าใส่ปลาร้าเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย พระเอกของเรา แต่ขาดพระเอก มีแต่นางเอกก็กินได้จ้ะ คือลาบ เพราะว่าเราเอาเครื่องลาบทำเนาะค่ะก็เลยแต่ว่าเราเรียกเป็นซุป ซุปหน่อไม้ บ่ต้องแกมผักเพราะว่าถั่วงอกมันก็เป็นผักอยู่แล้วเนาะ หน่อไม้มันก็เป็นผักอยู่แล้ว <laughs> กินอย่างเงี้ยเรียวๆอย่างเงี้ยแหละ ขอคำนึงก็ไปแล้วจ้า กินหลังบ้านต่อเนาะค่ะ ยานมุมมันเลยมันเต็มมันตัดไปจ้ะ โอเคจ้าเพื่อน วันนี้ก็มาทักทายซุปหน่อไม้ แซ่บๆเนาะค่ะ ของหน้าตาไม่ สวย แต่ก็อร่อยแซ่บอยู่ ขาดปลาร้าแต่มันก็ยังอร่อยอยู่จ้ะ ก็ใช้ได้อยู่ โอเคจ้ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยค่ะเด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า หรือว่าวันพรุ่งนี้มะรืน เราจะมาทำอะไรให้ ก็กดกระดิ่งไว้เด้อจ้ะเด้อ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เซอร์ไพรส์แต่ไม่บอกนะคะ รอชมเอาจ้ะ พรุ่งนี้มะรืนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว นอนหลับฝันดีจ้า <coughs> บ๊ายบาย